สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าว Manchester United กันต่อนะครับ รูปเกมก็สูสีดูเดือดปะทะกันเกือบทั้งเกมนะครับ แล้วก็มีการกลับมาลงสนามของอีริกเซนด้วยนะครับ ล่าสุด Manchester United ของเอริกเทนฮากพ่ายแพ้เป็นนัดแรกในเกมอุ่นเครื่อง ต่อแอตเลติโกมาดริดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เฟรดโดนใบแดงนะครับ ผีเหลือ สิบ คน ช่วงนาทีสุดท้ายของเกม Manchester United เหลือ สิบ คน เมื่อเฟรดไปเตะสกัดใส่อัลบาโร โมราตาแล้วไปย่ำใส่ลำตัวที่โมราตาพลิกกลับมาพอดี ดาวยิงสุดหล่อถึงกับโมโห จะลุกขึ้นมาเอาเรื่องอีริกเซนต้องเข้ามาเบรกนะครับ สุดท้ายผู้ตัดสินเห็นเหตุการณ์จึงควักใบแดงและเฟรดออกจากสนามไป อีกไม่กี่อึดใจต่อมาผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกม เป็นอันว่า Manchester United แพ้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เป็นการพ่ายแพ้นัดแรกของปรีซีซั่นนี้นะครับ ก็แพ้ก็คือแพ้ครับ เราแพ้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ นัดนี้ ก็ติดตามกันต่อครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์